สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์หมอดูนำโชคคลิปนี้ จะเป็นคำทำนายของชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนมกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ ท่านใดก็ตามนะคะที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคม ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่ สิบหก ธันวาจนถึง สิบห้า มกราค่ะ ในส่วนของลัคนาก็ต้องใช้วันเดือนปีเวลาเกิดไปผูกดวงนะคะ ในแอปพลิเคชันโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือเข้าไปตามเว็บตามเว็บโหราศาสตร์ไทยก็ได้ค่ะ ก็อันนี้นะคะจะใช้เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลดู แล้วก็ใช้โหราศาสตร์ไทยดูนิดนิดหน่อยหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยพอให้มันแม่นขึ้น ราศีธนู ราศีธนูนี่เป็นราศีที่หมดเคราะห์นะ สุขภาพร่างกายหรือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยจะดีขึ้น ที่ป่วยอยู่อ่ะจะดีขึ้นและที่สำคัญอ่ะ การเงินจะดีขึ้นมาก เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของท่าน การเงินของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วตัวท่านเองอ่ะมีดวงจะได้เดินทางไปทำบุญในวัด ในวัด เอ่อ ในวัดเก่าๆ วัดโบราณ วัดเก่าๆ ในต่างจังหวัดด้วยนะจ๊ะท่านมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทำบุญในวัดเก่าๆ โบราณสถานเก่าๆ ได้เดินทางไปยังโรงเรียนเก่าๆ อะไรแบบนี้ ท่านอาจจะมีดวงได้เดินทางไปทำบุญในวัดอยุธยา มีโอกาสได้ไป ตัวท่านอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปยังโรงเรียนสมัยประถม ได้ไปทำบุญ ท่านอาจจะได้เดินทางไปงานเลี้ยง ท่านอาจจะมีดวงจะได้เดินทางไปงานเลี้ยง ซึ่งเป็นงานเลี้ยง เอ่อ เป็นงานเลี้ยงรุ่นตอนจบ ปวช งานเลี้ยงรุ่นตอนจบ มสาม อะไรแบบเนี้ย มีเกณฑ์นะคะ ชาวราศีธนู ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนู มีเกณฑ์จะได้เดินทางกลับไปสู่ถิ่นฐานเดิมได้ไปเที่ยวโบราณสถาน ได้ไปทำบุญวัดเก่าๆ ให้จำให้ดีนะคะ มกรานี้ไม่พลาด ในเดือนมกรานี้ท่านอาจจะได้เดินทางไปทำบุญในวัดเก่าๆ วัดที่เก่าๆอ่ะ วัดที่อยุธยา วัดที่เชียงใหม่ วัดที่สุรินทร์ ปราสาทหิน วัดใกล้ๆ วัดโบราณใกล้ๆ ปราสาทหินพนมรุ้ง เอ่อ ได้ไปทำบุญโรงเรียน ได้ไปเที่ยวโรงเรียนเก่า จะได้กลับไปเที่ยวโรงเรียนสมัยประถม ได้กลับไปเที่ยวโรงเรียนสมัยมัธยมอะไรแบบนี้นะคะ อืม เป็นไปได้ค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ได้ทำบุญ แล้วก็เรื่องการเงินดีค่ะ การเงินดีมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ ทีนี้มาดูไพ่ทาโร่กันนะคะ หมี นายพรานจะวางกับดักหมี ร้องไห้ทุกคืน ตื่นมาทุกวันก็ยังปวดใจ ความรักฉันพังทลาย เหมือนตึกที่โดนไฟไหม้ อันนี้จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ การเงินดีขึ้น แต่ยังป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ ซึมเศร้าเหงาเพราะรัก แต่จะมีคนชี้ทางสว่างให้ชีวิต เพราะนี่คือไพ่ประภาคาร ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาแล้วชะตาชีวิตของท่านก็จะดีขึ้น ดีขึ้น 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 งานวันเกิด ของไปจำนำก็มีนะเนี่ย อุ้ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ จะได้เข้าทางธรรมนะ ชาว ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูเนี่ย เข้าทางศาสนาไปแล้วล่ะ สวดมนต์นั่งสมาธิ สวดมนต์นั่งสมาธิ ทำบุญให้เทวดาประจำตัว เอาทองไปขาย มีความสุขกับครอบครัว ท่านเป็นที่รักของพ่อแม่ค่ะ ให้ไปทำบุญบ้างนะคะ ท่านยังคิดมากเรื่องแฟนเก่าอยู่อะ ยังรักคนเก่า ยังทำใจไม่ได้กับความรักที่ผิดหวังในอดีต ยังทำใจไม่ได้กับความรักที่มันหลุดลอยไป แต่จะมีคนมาชี้ทางสว่างให้ท่านนะ ถ้าตกงานอยู่อ่ะจะหางานทำได้ ท่านจะได้เจอผู้ชายคนใหม่นะ จะได้เจอผู้ชายคนใหม่ ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ใจร้อนค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่เหมาะสม คือเขาเป็นคู่ของคุณน่ะ อันเนี้ยเหมือนกับว่าคุณไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องความรัก อันนี้ก็คือจะได้เจอเพื่อนเก่านะ เนี่ยจะได้เจอเพื่อนเก่า คุณมีเกณฑ์จะได้รางวัลน่ะ ตัวคุณน่ะจะได้รางวัล อาจจะเป็นได้รับใบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติพนักงานดีเด่น รางวัลนาคาอวอร์ด รางวัลอะไรก็ตาม ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ความรักเนี่ยมันพังทลายไปแล้ว เหมือนตึกนะคะ เหมือนตึก World Trade โดนเครื่องบินชน เหมือนความรักเนี่ยมันพังทลาย คุณเนี่ยเหมือนแบบจะเป็นโรคซึมเศร้านะ แต่คุณจะได้เจอผู้ชายคนใหม่นะ คนคนนี้เป็นคนทำมาหากินเก่ง ในอดีตเนี่ยคุณถูกหลอกลวงจากเรื่องความรัก แล้วคุณก็เจอเพศตรงข้ามเนี่ยหลอกเงินด้วย ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือว่าจะมีเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องการเรียนการศึกษาค่ะ การเรียนการศึกษาดีอ่ะ จะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการศึกษา ปัญหาทุกอย่างจะจบลงในเดือนมกราค่ะ ปัญหาทุกอย่าง ปัญหาเรื่องความรัก ปัญหาเรื่องสุขภาพจะจบลง หากเจ็บไข้ได้ป่วย หากตัวท่านเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ก็จะเจอ ก็จะเจอคนเก่งๆมารักษา ทีนี้เอ๋จะมาดูไพ่เพิ่มเติมให้นะคะเอ่อ ไพ่ชุดนี้เอ๋จะใช้ดูอารมณ์และความรู้สึกนะคะ รักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีความรักให้กันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เลิกกันด้วยความเศร้าใจทั้งสองฝ่าย ได้ไพ่เดวิล ได้ไพ่แม่มด ได้ไพ่เทมเพลน ราชินีดาบ อัศวินดาบ เป็นความรักที่เหมือนถูกสาป เป็นความรักที่น่าสงสาร รักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน รักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เป็นเนื้อคู่กันนะ แต่เนี่ยเป็นราชินีดาบกับอัศวินดาบเนี่ย ราชินีดาบกับอัศวินดาบอยู่ด้วยกันได้ อีกฝ่ายหนึ่งจะแก่กว่าอีกฝ่ายหนึ่งนะ ผู้หญิงจะอายุมากกว่าผู้ชาย ผู้หญิงจะอายุมากกว่าผู้ชายประมาณห้าปี รักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีอุปสรรค Temperance เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ชายอาจจะเป็นคนต่างชาติ แล้วก็เขาอาจจะต้องไปอยู่เมืองนอกก็ได้ คือรักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน ทำให้คุณเนี่ยเหมือนแบบไม่มีความสุขอะ จิตใจของคุณกลายสภาพเป็นเหมือนแบบแม่มดอะ อิจฉาริษยา คุณอิจฉาริษยาคนที่เขาได้อยู่กันเป็นครอบครัว คุณอิจฉาริษยาคนที่เขาสมหวัง และนี่ก็คือเดวิลอะ คุณมีความต้องการทางเพศรุนแรงมาก คุณต้องการคนมารัก ต้องการ ต้องการมีแฟนใหม่ คุณยังคิดถึงคนรักในอดีต มีใจให้กันนะ แต่มันไม่ได้อยู่ด้วยกัน หรืออาจจะเจอกันตอนที่มันสายไปแล้ว คุณอาจจะรู้จักกับคนคนนี้ตอนที่เขาแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว คุณอาจจะรู้จักกับเขาโดยบังเอิญ แล้วมันก็เป็นเวรเป็นกรรมที่ว่าทำให้ต้องพลัดพรากกัน ไพ่ชุดนี้ขอทำนายนะคะว่าเนี่ยรักกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะเวรกรรมมันจำพราก ทำให้ต้องจากไกลกัน ให้พยายามทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมากๆ อนาคตอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยดี คนที่เป็นเนื้อคู่กันจริงๆอ่ะบางคู่นะ คนที่เป็นเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆอ่ะบางคู่อ่ะเลิกกันไปสิบปีอ่ะยังกลับมาอยู่กินกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ให้ไลน์มานะคะ